พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับในคุณ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 7 ข้อ 39 กล่าวว่า สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณ ซึ่งคนที่วางใจพระองค์จะได้รับ เพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วย เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะประทับอยู่ในคุณ ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จไปอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ได้ทรงสัญญากับผู้เชื่อว่าจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเมื่อคุณมอบหัวใจของคุณให้กับพระคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตอยู่ภายในคุณ ทุกสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของคุณทุกวันนี้นั้น พระองค์ทรงทำผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อไปนี้คือ 7 สิ่งสั้นๆที่พระเจ้ากำลังทำผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณ สิ่งที่ 1 พระองค์ทรงทำให้คุณเป็นที่ประทับของพระเจ้าหรือเป็นวิหารของพระเจ้า ใน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 ได้กล่าวว่าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระเจ้าได้ประทับกับท่าน และสิ่งที่ 2 พระองค์ทรงให้ฤทธิ์อำนาจกับคุณในการแบ่งปันข่าวประเสริฐ เหมือนในกิจการบทที่ 1 ข้อ 8 ที่สาวกได้ออกไปเป็นพยานจนสุดปลายแผ่นดินโลกและมีฤทธิเดชในการทำมารสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆ วันนี้ฤทธิเดชนั้นก็อยู่กับคุณเช่นกัน สิ่งที่ 3 พระองค์จะทรงทำให้คุณสำนึกผิดบาป เมื่อคุณดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด พระองค์จะนำคุณกลับมาหาพระเจ้าบาป สิ่งที่ 4 พระองค์ทรงทำให้ผลของพระวิญญาณในตัวคุณนั้นจำเริญขึ้น ผลของพระวิญญาณพบในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 สิ่งที่ 5 พระองค์ทรงย้ำเตือนว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้า ดังในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 15 ที่กล่าวว่า พระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทำให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ท่านตกอยู่ในความกลัว แต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ และสิ่งที่ 6 พระองค์จะตรัสกับคุณ เมื่อคุณฟังเสียงของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสกับคุณ ชี้ทางนำคุณ พระเยซูสัญญาไว้ในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 3 ว่าพระวิญญาณจะทรงนำทางและเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์แก่คุณ และสิ่งสุดท้ายสิ่งที่ 7 พระองค์จะทรงนำความบริสุทธิ์ของพระคริสต์มาสู่คุณ ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อย่าดำเนินและตอบสนองตามเนื้อหนัง สิ่งไหนที่เป็นความปรารถนาอันบาป ขอให้เราได้สารภาพและดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม การสถิตอยู่ของพระองค์ก็จะนำมาซึ่งชีวิตที่บริสุทธิ์ นี่คือพระพรทั้ง 7 ประการที่ christian นั้นได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นขอหนุนใจว่าให้เราอย่าเพิกเฉยต่อพระวิญญาณ อย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัย และอย่าดับพระวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ